สวัสดีคลิปที่ 4 ค่ะทุกคนจากสวน Newby Hall ข้างหลังเราเป็นคฤหาสน์ Newby Hall นะคะ เรามาถึงยังไม่ถึงครึ่งของสวนเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามาถึงคลิปที่ 4 แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าใครจะติดตามมาจนทุกคลิปหรือเปล่า คนที่อาจจะเพิ่งคลิกเข้ามาดู ถ้าหากว่าไม่ชอบเรื่องของดอกไม้ ก็คลิกผ่านไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะพาชมสวนดอกไม้ทั้งหมดค่ะทุกคน ใครที่เป็นแฟนดอกไม้หรือว่าบ้าดอกไม้เหมือนกันกับดิฉันมาค่ะ จะพาทุกคนไปชมต่อนะคะ ไปด้วยกันค่ะ
The bottom.
เราจะยังไม่ไป Newby Hall ข้างหลังนะคะ แต่ว่าเราจะไปทางนี้ก่อนค่ะ วิวสวยแล้วก็มีบ่อน้ำหรือแม่น้ำไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ อันนี้คือสวนที่เราเพิ่งเดินจากมาเมื่อกี้นะคะโอ้สีเหลืองๆ laburnum นะคะ laburnum กินไม่ได้นะคะ ห้ามกินนะ ใครที่อยู่เมืองนอกแล้วก็ถามว่ากินได้ไหมกินไม่ได้นะคะ ทั้งดอกทั้งเมล็ดนะ ห้ามนะคะ เป็นพิษนะ ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ต้องระวังด้วยเช่นกันค่ะ อย่าให้น้องหมาน้องแมวกินนะ อันตรายค่ะ น้อง น้อง อ่ะ เดี๋ยวพาดูชื่อนิดนึงนะคะ อือฮึไม่กล้าออกเสียงค่ะ ถ้าออกเสียงดิฉันจะออกว่าเซอร์เซียม เดี๋ยวดูว่าใช่ไหม เซอร์เซียมเป็นชื่อของไม้นะคะ แต่ว่าที่มี bracket อันนี้ไว้จะเป็นชื่อเฉพาะนะคะ สวยไหมคะทุกคน เซอร์เซียม น่าจะเป็นชื่อของคนที่ค้นพบไม้ตัวนี้นะคะ อาจจะชื่อเซอร์ซี่ดิฉันเดานะคะทุกคน ยังไม่ออกดอกค่ะทุกคน โอ้ยสวนตรงนี้ถ้ามาช่วงหน้าร้อน โอ้ยมันจะฟูทั้งสวนเลยค่ะทุกคน คือช่วงนี้มันยังเป็นปลายสปริงอยู่นะคะ มันกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วล่ะค่ะ มันก็เป็นฤดูร้อนนิดๆแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าไม้ฤดูร้อนเนี่ยยังไม่ออกค่ะ ยังไม่บาน หมายถึงว่ายังไม่บานนะคะ นี่เดี๋ยวพอมีดอกนะทุกคน ฟูเลยค่ะ สองข้างฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับพาทุกคนกลับมาทางนี้นะคะ ตอนนี้ไปทางนี้ก่อนค่ะ เธอ <laughs> ไอริสอีกแล้วค่ะ ดิฉันเคยทำคลิป สอนเกี่ยวกับการปลูกเคยทำนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้อัปโหลดไหมเพราะว่าดิฉันทำเรื่องของดอกไม้นะค้างไว้เยอะ ยังไม่ได้ตัดต่ออีกเยอะแยะมากมายค่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าใครปลูกไอริสถือว่ามีคนนำเข้าไปที่เมืองไทยนะคะปลูกไอริสปลูกแค่นี้นะคะ หัวไอริสอยู่ครึ่งครึ่งดินแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะทุกคนแบบนี้นะอย่ากลบดินนะคะเนี่ยค่ะฝังไว้ครึ่งครึ่งดินแบบนี้ค่ะ อันนี้คือวิธีการปลูกไอริสที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำคลิป เกี่ยวกับวิธีของไอริสอีกรอบหนึ่ง นะคะเอาไว้ว่างจริงๆถึงจะได้ทำเรื่องของดอกไม้นะคะทุกคน ตอนนี้มาเที่ยว5 เดือนก็ทำ เรื่องของต้นไม้สวยๆแล้วก็สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวก่อนค่ะ บางวันก็จะพามาเที่ยวที่สวน แบบนี้นะคะ บางวันก็จะพาไปปราสาท บางวันก็จะพาไปที่แอบบี้เก่านะคะก็คือโบสถ์เก่าในยุคโบราณอะไรแบบนี้ค่ะ จะมีแรงเดินยังไงไหวไปทางนู้น นี่ยังไม่ครึ่งสวนเลยอะ ส่วนนี้เดินครบแล้วนะคะในส่วนนี้นะแต่ว่ายังมีอีกส่วนทางโน้นข้างหลังยังไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเช็คดูว่าอากาศมันเท่าไหร่ตอนนี้ น่าจะอยู่ที่20อันนี้คือวิลโลหรือว่าหลิว ที่ บ้านเราเริ่มมีขายกันเยอะขึ้นแล้วนะคะ จะบอกว่าวิลโลหรือหลิวเนี่ย มันเป็นพืชที่กินน้ำเยอะมากนะคะทุกคนถ้าใครจะปลูก ถ้าอยู่ในจุดที่มีน้ำเยอะปลูกเลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะแต่ว่า ไม่ใช่ปลูกว่าแช่น้ำไม่ใช่นะคะแต่ว่าแบบนี้ค่ะอยู่ริมน้ำแบบนี้ รากเขาจะกินน้ำเยอะค่ะ เราจะทัวร์เรือกันไหมทุกคน ไม่ดีกว่า เพราะว่าดิฉันเคยล่องเรือแล้วนะคะเรือของเราเองถ้าหากว่าใคร ย้อนคลิปไปดู <laughs> ถ้าหากว่าใครย้อนคลิปไปดูนะคะ ดิฉันจะพูดเรื่องของเรือไว้ค่อนข้าง เยอะเลยค่ะ เลนที่เขาจะขับเรือนะคะเขาจะขับทางขวาค่ะ นี่ค่ะจะขับไปทางขวาแบบนี้ อ๋อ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 ส่วนนี้ <laughs> ดูเรือแล้วก็ดูรถไฟด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเที่ยวก่อน <laughs> ดูน้ำดูคลองดูอะไรตรงนี้ก่อนค่ะ เดินย้อนกลับไปที่นี่นะคะ ลุงร้องกินไอศกรีมเป็นเด็กน้อยลุงเอียนเลยเนี่ย เด็กชายเอียนนะ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ น้องคืออะไรทำไมดิฉันไม่เคยเห็น
I have done this already.
น้องดำจ๋าสวยจัง แล้วก็จะบอกให้รู้ไว้นะ ว่าแม่อยากได้พวกหนูกลับไปเมืองไทยมาก กุ้ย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 มันเกี้ยวอยากเด็ด <laughs> กลับมาที่สวนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันค่ะไป ลุงเราร้องกินไอศครีมเป็นเด็กชายเอียนเลยเนี่ย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูต้นนี้นะคะ เหม็นน้ำมันรถไฟมากค่ะตอนนี้ ตั้งใจว่าจะมานั่งรถไฟแต่ว่ากลิ่นไหวไหมเนี่ย พามาดูต้นนี้ค่ะ ดูด้านหลังใบนะคะ ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ เพราะว่าจับแล้วคัน นะคะ ดอกเขา สูงไปท่วมหัวเลยค่ะ 2-3 เมตรเลย อันนี้นะคะ ลุงอธิบายให้ฟังว่าเป็นบ่อน้ำนะคะ ในอดีตก็จะใช้ม้า2ตัวเดินวนนะคะ เดินวนวนวนเพื่อเอาน้ำ ขึ้นมาจากบ่อค่ะ ทุกวันนี้เป็นระบบ แค่โชว์แล้วค่ะ <laughs> เดินมาถึงจุดที่ขึ้นรถไฟค่ะทุกคน ตั้งใจว่าจะขึ้นรถไฟน้อยๆกับเขา แต่พอได้กลิ่นน้ำมันเครื่องเท่านั้นแหละ <laughs> ถอยอย่างไวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะไม่ขึ้นรถไฟค่ะทุกคนก็ เดี๋ยว ทำเนียนๆให้ทุกคนดูวิถีชีวิตนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงในวันแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ คนก็จะเยอะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆออก ตรงนั้นนะคะจะเป็นน้ำพุ บริเวณน้ำพุ ซึ่ง อากาศวันนี้ ไม่เกิน 22 องศาค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ คือถ้าอยู่ในแดดเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน 22 องศา แต่ถ้าอยู่ในร่มน่าจะอยู่ที่ประมาณ 18 องศา แต่ว่า เด็กๆเขามีความสุขนะคะ นานๆเขาจะได้อากาศ ประมาณนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจ ทำไมเวลาเราเห็นฝรั่ง ไปที่เมืองไทยแล้วแบบโอ้ใส่เสื้อผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็นอนอาบแดด เพราะเขาต้องการเอาแสงแดดเข้าร่างกายค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูรถไฟมาแล้วค่ะ นี่เป็นสถานีรถไฟนะคะ ควันล้วนๆค่ะ ขนาดเรานั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคนได้กลิ่นน้ำมันโอ้อีฉันจะเป็นลม ถ้าจะต้องนั่งจริงๆก็คงจะนั่งข้างหลังนะคะ นั่งหลังสุดนะ ตรงนี้ก็เด็กๆจะมีความสุขมากค่ะ นี่คือวิถีชีวิต คือที่เที่ยวอ่ะมันอยู่ทุกที่แบบนี้ค่ะ บางที่ก็เป็นของรัฐบาลที่สำหรับ ให้คนเดินเล่นออกกำลังกาย บางที่ก็จะเป็นของเอกชนทำขึ้นมาแบบนี้ลักษณะนี้ มันมีที่ไปเยอะแยะหลายที่มาก เพราะฉะนั้น สุดสัปดาห์แบบนี้และอากาศแบบนี้พ่อแม่จะพา ลูกออกนะคะ ก็คือต้องไป พักผ่อนไปดูนู่นดูนี่ คือใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะค่ะทุกคน บ้านเราเนี่ย มันถ้าอากาศมันเหมือนบ้านเขาเนี่ยทุกคน ดิฉันคิดว่าที่เที่ยวมันจะเยอะมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ซึ่งมันก็มีคำว่าคาเฟ่ขึ้นมาเยอะแล้วแหละ หลายๆคนทำคาเฟ่ทำสถานที่ทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาให้คนมาเที่ยว ดิฉันว่าดีนะคะ ใครมีกำลังทรัพย์ทำเลยค่ะทุกคนคาเฟ่ทำสถานที่ท่องเที่ยว จะ <laughs> ได้มีที่เที่ยวเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ จะได้เย็นๆ เพราะว่าโอ้ร้อนบ้านเราติดอย่างเดียวคืออากาศร้อนนะคะ ทุกคน ถ้าอากาศไม่ร้อนเนี่ย มันทำได้แบบเขาหมดละค่ะ ดิฉันคิดว่านะ ยิ้มหวาน
Mango sorbet.
Mango sorbet นะคะ
Quite sharp.
ซอเบบ้านเราไปออกเสียงว่าเชอร์เบต มันไม่ได้ออกเสียงเชอร์เบตนะคะ ทุกคนมันออกเสียงซอเบค่ะ
Yeah.
ไหนคะ
It's quite sharp.
อร่อย
Do you want to swap?
ส่วนลุงซื้อมิ้นท์มาให้นะคะ ลุงรู้ว่าดิฉันชอบกินไอศกรีมรสมิ้นท์
Do you want to swap? No.
Later รถไฟมาอีกแล้วค่ะ
It's coming back again.
เด็กๆตื่นเต้นน่าดู รถไฟมาแล้วนะคะ นะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ พ่อแม่ลูกก็พาเด็กเด็กนั่งเนาะ มีความสุขค่ะทุกคน ลุงบอกว่า
อยากทำ
อยากทำ <laughs> ลุง อยากทำ
I try ride.
ลุงก็อยากทำ ลุง fly engine ได้ไหม
Mm.
You can fly engine like that ใช่ไหม ทำได้ไหม
I don't know if I no, you have to build them.
อ๋อ
You have to make them yourself.
อ๋อ ต้องทำ engine ขึ้นมาเอง ต้องทำเครื่องยนต์ขึ้นมาเอง ทุกคน
Model engineer.
เหม็นมาก โอ้ดิฉัน คันคอ <coughs> ยังไม่ทันไรเลยทุกคน
Coal. Coal smoke.
How can the guy tolerate about that?
You either like it or you don't.
My God ทุกคนดิฉันยอมใจกับความสู้ควันเขามากค่ะ ใครบางคนลนไฟลนตูด แบตเตอรี่กล้องหมดแต่อยากรู้เรื่อง เครื่องจักรไอน้ำโน้นกับเขานะคะ โอ้รีบค่ะ โอ้นางรีบค่ะ รีบมากค่ะ อยากไปคุยกับเขานะคะ อยากไปถ่ายวิดีโอเขาอยากทำ <laughs> นางอยากทำค่ะ โอ้ตายตายตายรีบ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 โอ้ยรีบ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  เร็วเร็วอีพ่อใหญ่เร็วเร็วสิบ่ทันเขา ไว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 มามาถือให้ถือให้ถือให้เออถือให้ แลนแลนไวไวแลนไวไว โอ้ฝ่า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 
To do it by hand.
เร็ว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 ไปไป ไป Come this way. Come this way. โอ้ยอีลุงจะทำเหรอ แกจะทำจริงๆอะเหรอ ผู้คนก็ให้ความสนใจค่ะทุกคน และแน่นอนอีลุงของเราก็ <laughs> ถึงที่เลยค่ะ เดี๋ยวคงติดฝอยอยู่ตรงนี้อีกนานค่ะทุกคนดิฉันมั่นใจ <laughs> แล้วก็ติดฝอยเรียบร้อยค่ะ รอไปเถอะ อีกนาน <laughs> คุยเลยลุง คุยตามสบาย ฉันไม่รีบ <laughs> ตกใจ
Letting the pressure out of the boiler.
เป็นการปล่อยไอน้ำออกจาก หม้อน้ำร้อนนะคะ <laughs> เด็กตกใจเมื่อกี้ร้องไห้เลยค่ะ
So that water's
เด็กเด็กที่โตหน่อยก็จะกรี๊ดกราดแต่ว่าเด็กเล็กตรงนู้นร้องไห้ค่ะทุกคน <laughs> เด็กๆก็สนใจค่ะ ก็เป็น แรงบันดาลใจให้เด็กๆดีนะคะ
Right from the centre.
แม้กระทั่งแก่ๆอยู่ข้างๆดิฉันก็ยังอยากทำเลยอะทุกคน <laughs> อันนี้คือรางรถไฟค่ะ
They're running the diesel now, so because it doesn't.
ทุกคน ลุงอะชวนกินแต่ไอติม ลุงต่อแถวซื้อไอศครีมค่ะ พาทุกคนมาดูเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่าใครที่ปลูกวิลโลหรือว่าหลิวที่เมืองไทยนะคะ นี่ค่ะปลูกไว้ริมน้ำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการน้ำเยอะ เขาจะอยู่ได้ดีค่ะ แต่จริงๆที่เมืองหนาวเขาก็ปลูกได้ทุกที่อะค่ะ ไม่ต้องริมน้ำเขาก็อยู่ได้เพราะว่า เอาจริงๆพื้นที่ที่อังกฤษเนี่ย น้ำอยู่ใต้ดินแค่ตื้นๆเองนะคะ ทุกคน มีน้ำอยู่เยอะมากค่ะ ในดินของเขา ถึงไม่อยู่ริมน้ำเขาก็ปลูกได้ แต่ที่บ้านนอกเรานี่โอ้ย ต้นไม้ต้องสู้จริง ๆ นะทุกคน <laughs> ที่ฉันซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ ราคา2,500ต้นเท่า ใหญ่กว่านิ้วโป้งเท้านิดนึงโอ้ยขออภัยที่เปรียบเทียบอันนี้ <laughs> 2,500ไม่รู้จะรอดไหมเมื่อเช้าคุยกับคนงานว่า น้องแตกใบแตกยอดขึ้นมาบ้างหรือยัง น้องแตกขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้น้องคือ rowan berry นะคะ rowan berry อยากให้อากาศที่เมืองไทย เย็นๆ สบายๆ จัง จะได้ปลูกต้นไม้เยอะๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่คือของชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ชื่ออะไรล่ะ จำชื่อไม่ได้ โอ้ย นี่ก็อยากได้ไปเมืองไทยเหมือนกันทุกคน ห้ามไม่ให้นั่งปิกนิก หรือว่าเล่นฟุตบอล อยู่บนพื้นหญ้าตรงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วดิฉันตั้งใจ ให้ทุกคนดูวิถีชีวิตของเขาค่ะ นู่นค่ะ ทุกคนรอคิวที่จะขึ้นรถไฟนะคะ เนียนๆนะคะทุกคนเพราะมันเอากล้องไปจ่อคนอื่นเขาไม่ได้เนาะแค่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเออเนี่ยวิถีชีวิตเขาเนาะ มีความสุขดีแบบนี้ค่ะ โอ้ยอีลุงติดฝอยอีกแล้วค่ะทุกคนอ๋อ เป็นราคาของไอศครีม นะคะไอศครีม kiosk 3 พาว 4 พาว 1 พาว 50 ลุงอะชวนกินไอติมตลอด
Mm. อร่อยมาก
กินทีไรรู้สึกผิดทุกที แต่แปลก กินครั้งนี้ไม่รู้สึกผิด <laughs> อร่อย พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ที่เมืองไทยใช้คำว่าเชอร์เบต มันไม่ได้ออกเสียงเชอร์เบตนะคะ มันคือซอเบ
Sorbet. Mango sorbet.
Mango sorbet โอเค <laughs> เดี๋ยวไปรู้สึกผิดที่บ้านแล้วกันที่เมืองไทยแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ขอกินก่อน <laughs> เราจะกลับไปที่คฤหาสน์ตั้งใจว่า จะเดินแล้วก็กินไป แต่ว่าทำไม่ได้ค่ะ เราอะทำได้ แต่ว่าไอศครีมลุง โอ้ยหยดย้อย <laughs> มานั่งกินไอศครีม ใต้ร่ม snowball ค่ะทุกคน อย่างที่เคยบอกไปว่า snowball ไม่ใช่ไฮเดรนเจียนะคะ snowball คือไวเบอร์นัมชนิดหนึ่งค่ะ แมกโนเลียทั้งหลาย ดิฉันไม่เคยรู้จักชื่อของต้นนี้เลย เวลาโดนแสงแดดค่ะทุกคน มันได้ใจดิฉันมากค่ะ สวยมากๆ
Can't catch it. I know I'll take those.
อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย น้อง น้องคืออะไร น้องคือแมลง <laughs> น้องสีนี้สวยจังเลย เดินวนกลับมาที่เดิม เพื่อ อยากเห็น ว่าน้องคืออะไร ดิฉัน move on จากตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
Focus.
ก็ให้ลุงถ่ายไว้ให้นะคะ เราจะไปสืบหาชื่อในแอปอีกทีหนึ่งค่ะ สะท้อนแสงแดดและสวยงามมาก กลับมาที่เดิมค่ะทุกคน สวย
For you to come and you buggered off in the other direction again. Oh.
โอ้ยเกรี้ยวกราด
Yeah, well, you don't get to see everything because you take too long.
ที่ยิ้มเนี่ย พอเห็นเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โอ้ยถ้าเราไม่ถ่ายวิดีโอนี่โอ้ย อารมณ์ปรีปราด อีพอใหญ่ ต้นนี้ของเมื่อเช้าอีกทีนึงค่ะทุกคน Cornus Cornus มันไปอยู่ใน EP แรกนะคะEP นี้ให้ดูอีกทีค่ะ เราจะเดินผ่านน้อง น้องจ๋า น้องสวยเหลือเกิน สุดๆไปเลยค่ะ น้องชื่อ Cornus แต่ว่าชื่อเฉพาะคืออะไรไม่รู้ แต่น้องเป็น Cornus นะคะ แล้วไงจ้าผู้ชายเกรี้ยวกราด ทุกคนให้ดูวิวก่อนนะคะ แสงลงกระทบ สวยงามสุดๆค่ะ คนเกรี้ยวกราดไปทางนู้นแล้วค่ะ ดิฉันก็อ้อยอิงแบบนี้แหละ แกก็เลยโมโหนะคะ โอ้ยดอยเซีย น้องดอยเซียค่ะ ดอยเซียจ้าน้องสวยเหลือเกิน เห็นไหมคะทุกคนหญ้ามันก็สวยได้อะ หญ้ามันขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกหญ้านะ แต่พอมันขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้ สวยมากค่ะทุกคน โอ้คลิปนี้กี่นาทีแล้วคะเนี่ย ทุกคน อยู่จนจบไหมคะ buttercup ขึ้นแข่งกันกับสีชมพูนี้นะคะ น้องสีชมพูจำชื่อไม่ได้หรอก แล้วก็มี background เป็นสีขาวของน้องพวกนี้ สุดๆไปเลยค่ะ สวยสุดๆ สวยจริงๆทุกคน ต้นนี้นะคะ พาทุกคนมาดูต้นนี้เดี๋ยวซูมให้ดู ต้นนี้ก็เป็นไวเบอร์นัมชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไฮเดรนเยียนะทุกคน ถ้าไปเจอที่ไหนอย่าไปบอกว่าไฮเดรนเยียนะคะ ไม่ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นไวเบอร์นัมชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาจะหน้าตาเหมือนไฮเดรนเยียชนิดเลสเคปนะคะ เหมือนกันมากเลยใช่ไหมทุกคน นี่ค่ะ นั่นคือโดมที่เราเข้ามานะคะ ซื้อตั๋วเข้ามาเมื่อเช้าค่ะ แต่ตอนนี้จริงๆทางนี้มันตัดไปได้อีกนะคะ แต่ว่า ผู้ชายเกลี้ยกล่อมไปทางนู้นแล้วค่ะ เราก็เลยจะต้องไปทางนู้นนะคะ ป่านนี้ก็คงจะเกลี้ยกล่อมให้ลมให้แรงแล้วนะคะ <laughs> อุ้ย น้องสวย น้องสวยจัง น้องชื่ออะไรเนี่ย น้องสวยจังเลย อันนี้ก็คือไวเบอร์นัมอีกชนิดหนึ่งค่ะทุกคน นี่คือไวเบอร์นัมอีกชนิดหนึ่งไวเบอร์นัมนี่มีหลากหลายมาก แล้วก็มีความหน้าตาแตกต่างกัน มากๆเลยนะคะ บางชนิดมีลูกด้วยนะ มีผลนะคะ สีแดงบ้าง สีดำบ้าง โอ๊ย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 ไปค่ะทุกคน ไปค่ะ ไป ย้อนแสงค่ะ นี่ก็ไวเบอร์นัมค่ะ ไวเบอร์นัมใบด่างนะคะ Snowball ค่ะ สวยงาม สวยงาม อันนี้อะไร อันนี้เป็นน่าจะเป็นชนิดหนึ่งของคอนัสนะคะ นี่แหละค่ะไวเบอร์นัมค่ะ นี่ค่ะไวเบอร์นัมนะคะ ไวเบอร์นัมชนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่หน้าตาเหมือน snowball นะคะ แต่ไม่ใช่ snowball ค่ะ นี่ค่ะ Viburnum plicatum grandiflorum นะคะ แล้วก็อันเดียวกันค่ะ น้องน้องสวยจัง อุ๊ย <laughs> เจอผู้ชายเกรี้ยวกราดอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยทุกคนดูโรโดเดนดรอนตรงนู้น <sighs> ทุกคนค่ะ กี่นาทีแล้วไม่รู้น่าจะ 30 นาทีได้แล้วมั้ง ทุกคนคะมันหลายนาทีมากตอนนี้ดิฉันคาดว่าน่าจะ 30 นาทีกว่า แล้วก็จะไม่พยายามตัดออกเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ชมความสวยความงามความอลังการของธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ทุกคนตอนนี้เราจะตัดคลิปของคลิปนี้จบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราไปต่อกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ